สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำนะครับ พัสดุเหลือใช้แล้วคือต้นกล้วยครับเนี่ยต้นกล้วยที่เราตัดเอาเครือไปกินแล้วนะครับ เราจะทำลำต้นของเขานะครับ ไปปลูก ผักไว้กินนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องกำนันศักดิ์ Channel นะครับ มาเจอกันช่วงเย็นๆนะครับ เย็นของวันศุกร์นะครับ สำหรับวันนี้เราจะนำ ต้นกล้วยนะฮะที่เราตัดเครือไปกินแล้วครับทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาอีกนะครับ โดยการนำหอม หรือกระเทียมนะครับ มาปลูกนะครับ ไว้ใส่ต้มยำทำแกงได้นะครับ เชิญไปดูกันเลยได้เลยครับ เจาะต้นกล้วยนะครับนี่ครับ เจาะต้นกล้วยนะให้เป็นรูก่อนนะครับ ครับอันนี้เราก็เจาะรูเสร็จแล้วนะครับนี่ครับประมาณนี้ เจาะรูแล้วก็จะประมาณนี้ ก่อนปลูกแล้วก็จะนำดินนะฮะรองก้นหลุมนิดนึงนะครับเนี่ยครับ แล้วก็หยอดใส่หลุมหน่อยนึง หลังจากนั้นเราก็จะนำนะครับกระเทียมนะครับ กระเทียมที่เราแช่น้ำยาเร่งรากไว้แล้วนะครับ นำลงปลูกเลยครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็สเปรย์น้ำหน่อยนะครับสเปรย์น้ำเพื่อเพิ่มความ ชุ่มชื่นนะครับ อันนี้หอมนะครับ หอมที่เราปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ